ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมได้ทำการสั่งซื้อต้นไม้ครับหนึ่งต้นนะครับ วันนี้เป็นวันสิ้นปีนะครับเนาะของปีหกสามครับ ผมได้ต้นไม้มาหนึ่งต้นครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ต้นบอนสีครับ ผมสั่งซื้อมาจากพี่เขาครับ เขาแพ็คมาอย่างดีครับต้นนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในครับ นะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่า พรหมพิมายครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพรมนี้จะเป็นขาวแดงครับขาวแดงเขียวครับจะเป็นครึ่งใบนะครับ พรุ่งนี้เป็นจำพวกด่างนะครับ สีครึ่งใบครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ ดินที่เราใช้ก็สูตรเดิมนะครับใบก้ามปูสามส่วนดินหนึ่งส่วนครับ แล้วก็ใส่ ขี้แกบดำครับนิดหน่อยครับแล้วก็มูลสัตว์นิดหน่อยครับ ดินอีกนะครับดินหนึ่งส่วนนะครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกครับเราจะปลูกลึกหรือปลูก ปลูกยังไงขนาดไหนเราต้องทดลองก่อนนะครับก็ ใส่ดินไว้กระถางก่อนครับแล้วก็เอาต้นนี้เขาลองดูครับ ถ้าดินเขายังไม่โผล่ก็ เติมดินครับให้เขาขึ้นมาหน่อยครับให้ดูระดับครับ เราถอดถางออกก็จะเป็นก้อนครับ ก็ปลูกได้เลยครับ นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ผมมีอีกต้นครับผมไปเอาหน้าบ้านนะครับมันเป็น เขาเรียกว่าฮกหลงนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นต้นอย่างอย่างไรครับ ตอนเล็กใบเขาจะเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนโตเขานะครับ ตอนโตครับ พวกนี้จะเป็นบอนบ้านๆครับ ถ้ายิ่งโดนแดดสีเขาจะออกมาเยอะครับ เขาจะมีหัวนะครับ ฮกหลงครับ วันนี้แสงแดดที่บ้านผมมันจ้าเกินครับ อาจจะดูแจ้งหรือสว่างไปเยอะเกินครับ พรหมพิมายครับ พอเราปลูกแล้วเราก็เอาไว้ ใต้ร่มไม้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใต้แสแลมครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าเพิ่งรดน้ำเลยก็ได้นะครับ ทิ้งไว้สักวันให้เขาปรับตัวไปก่อนครับ แล้วเราก็ ใช้ไม่มีถาดรองกระถางหรือว่า เราใช้จานก็ได้นะครับรองไว้ครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาชอบน้ำนะครับ เราก็ลอง ด้วยจานครับ เติมน้ำลงไปครับ เพราะพวกนี้ถ้าขาดน้ำแล้วเดี๋ยวเขาจะยุบครับ เหลือแต่หัวครับ เราก็เติมน้ำคอยคอยดูน้ำนะครับ เขาจะดูดน้ำเข้าไปครับ เขาจะดูดน้ำจากใต้กระถางครับ ขึ้นไปข้างบนครับ ถ้าเราไม่มีเวลารดน้ำก็ ดีนะครับทำแบบนี้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงมากครับ เวลาเขาแห้งเราก็เติมน้ำไปเฉยๆครับ มาอัปเดตตอนที่ผมปลูกคราวที่แล้วนะครับ ชายชนครับ ใบเขาเริ่มตั้งแล้วนะครับ ดารานพรัตน์ครับ แล้วขุมทองครับ นะครับ ผมจะใส่หาดน้ำไว้ครับ ยิ่งถ้าใบเขามีขาวเยอะอย่างนี้ครับถ้าตากแดดนี่เดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะครับ เราต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ถ้าตัวนี้คือตอนเด็กเขานะครับเขาจะเขียวครับ เดี๋ยวตอนโตใบเขาแก่ขึ้นเขาก็จะออกชมพูนะครับ เห็นเขาปลูกเป็นพุ่มเลยครับเยอะๆจะสวยครับ ฮักหลงฮกหลงเลยครับ หามาปลูกได้ครับบอนบ้านๆครับราคาไม่แพงครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ